เราชั่วโมงที่แล้วเราพูดถึงอนุภาคของสารนะคะ อนุภาคของสารมีกี่สถานะตอนนี้ สามสถานะมี
แก๊ส ของแข็ง ของเหลว
ของแข็ง ของเหลวและแก๊สใช่ไหมคะ เรารู้แล้วว่าสถานะของสารทั้งสามสถานะเนี่ยมันมีการอนุภาคของมันเรียงตัวกันยังไง เราจำได้ไหม จำได้ไหมคะ จำได้อ่ะ ของแข็งมันเป็นยังไง มันจะจับตัวกันแน่น ของเหลวจะจับตัวกันแบบหลวมๆ ส่วนแก๊สมันเป็นยังไง กระจัดกระจายอ่ะ นักเรียนปรบมือตามครูอ่ะ ของแข็งนะ ของแข็งไหมนักเรียน เวลาของแข็งเราก็ปรบมือตบตัก ของแข็ง ของเหลว แก๊สอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ของแข็ง ของแข็งแล้วก็ตบโต๊ะ ของแข็ง ของเหลว แก๊ส ของแข็ง ของเหลว แก๊สอ่ะ ของแข็ง ของเหลว แก๊สอ่ะ ของแข็ง ของเหลว แก๊ส เร็วขึ้น
ของแข็ง ของเหลว แก๊ส ของแข็ง ของเหลว แก๊ส ของแข็ง ของเหลว แก๊ส
เรารู้แล้วสามสถานะ ตอนนี้มา เราจะเล่นเกมกัน นักเรียนเราจะเล่นเกมกันว่า มันจับตัวกันยังไงนะคะ ซึ่งเราแบ่งกลุ่มกันแล้ว ตอนนี้เราแบ่งกลุ่มกันแล้วว่ากลุ่มละสามคนนะคะ นักเรียนดูนะ เวลาถ้าคุณครูบอกว่า เดี๋ยวนะคะ ให้ดูว่ากลุ่มนี้มาก่อน กลุ่มนี้มาก่อน กลุ่มนี้ออกมาแสดงให้เพื่อนดูก่อน เดี๋ยวครูบอกว่าทำยังไงนะคะ เอามา ถ้าคุณครูบอก สามคนนี้นะ ถ้าคุณครูบอกว่า ของแข็งหนูต้องวิ่งกอดกันให้แน่นอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ของแข็ง ของเหลว เราจับแค่มือ ห่างกัน แก๊ส เอาวิ่งออกจากกัน แก๊ส เอาเตรียมตัวเอาใหม่ ของแข็ง ของเหลว แก๊ส เนี่ย เตรียมตัว แต่ละกลุ่ม ไปช่วยเพื่อนหน่อย ไป แต่ละกลุ่มเตรียมตัว เตรียมตัว พร้อมหรือยัง ยืนตรง ตั้งตัวไป เตรียมตัว ดูว่าอนุภาคของสารมันเป็นยังไง หามุมของตัวเองให้ได้ พร้อมยัง เตรียมตัว ของเหลว มันห่างกัน ของแข็งจับแน่นเลย ของเหลวถอยออกมา ของเหลว แก๊สวิ่งไปทางไหนก็ได้ เพราะว่ามันกระจัดกระจายได้
Bass in your face.
อันนี้คือการจับ การเรียงตัวของอนุภาคของสารทั้งสามผ่านมาใช่ไหมคะ นักเรียนดูฉะนั้นนักเรียนมาดูไม้เนี่ยส่วนที่เป็นไม้เป็นของอะไร ของแข็งการอนุภาคของสารที่เรียงตัวกันก็จะอยู่กันแบบ แบบไหน
ควบแน่น
แบบแน่นไม่ใช่ควบแน่นแบบแน่นเกาะกันแน่นเลยใช่ไหมคะเมื่อเกาะกันแน่นรูปร่างมันก็จะคงที่อันนี้แล้วนะคะนักเรียนเราจะเรียนในเรื่อง อะไรคะการถ่ายโอนความร้อนนะคะการถ่ายโอนความร้อนผ่านของแข็งนะคะโดยวันนี้เราจะทำการทดลองนะลูกอ่ะ นักเรียนดูซิตอนนี้
เอาแครอทมาฝาก เรียนคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน กลุ่มที่หนึ่งมีสมาชิกทั้งหมด3คนดังนี้ 1. เด็กหญิงอลิสราสารสุน 2. เด็กหญิงณัฐพัฒน์สำรองจิตและดิฉันเด็กหญิงพิชพรบุญมาก วันนี้พวกเราทั้ง3คนจะมานำเสนอเรื่องการถ่ายโอนความร้อนสรุปได้ว่าจากการทดลองนำเทียนมาวางตามจุดต่างๆจากนั้นเทียนที่ อยู่ใกล้จะละลายก่อนและเทียนที่อยู่ห่างออกมาจะละลายช้าที่สุด ทำให้เกิด การถ่ายโอนความร้อน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปแล้วจากการทดลองของกิจกรรมนี้ในเรื่องการถ่ายโอนพลังงานความร้อนของของแข็งก็คือความร้อนจะมีการถ่ายโอนผ่านของแข็งนักเรียนของแข็งตัวนั้นก็คืออะไรคะ
เหล็ก
คืออะไรคะเทียนไขของเราจากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงกว่าตรงกลางใช่ไหมคะที่เราจุดเทียนสูงกว่าไปยังบริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าโดยอนุภาคของของแข็งมันจะเป็นยังไง อนุภาคของแข็งเมื่อได้รับความร้อนเขาบอกว่ามันจะเกิดการสั่นนักเรียนเกิดการสั่นมากขึ้นทำให้อนุภาคที่อยู่ข้างเคียงก็สั่นตามไปด้วยเมื่อสั่นตามไปด้วยก็จะทำให้เกิดความร้อนเกิดการถ่ายโอนและเกิดการละลายของเทียนตามลำดับเหมือนเราทดลองนะคะ